ไอ้ฮัลโหล
อากาศ15 องศานะ
ฮัลโหลพรุ่งนี้ไปไม่ได้อะฮัลโหลบินลงมาได้ปะ
บ้าน
ไปแล้ว
ยัง
ไปบ้านเรา
นาทีไม่เหรอ
ไปรอเลยไปรอเลย
เข้าวงไปเลย
เข้าวิ่งเข้า
Feel like home พี่ feel like home
เฮ้ย feel like home เหี้ยกันดังไอ้เหี้ยไปไกลต้นตีนดิเหี้ย
พี่รอรับพี่ตีนะไอ้ตีแคส
ไม่นี่น่าออกไป
ปากกับกินางงว่ะ
กลับไหม
ไปจอดจอดกันดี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 ไป
สวยขออนุญาต
ฮัลโหลพี่เพื่อถ่ายรูปนะผม
อย่าเพิ่งถ่ายรูปนะอย่าเพิ่งถ่ายรูปนะเอาให้ได้ชัวร์ก่อนนะไป
ยิงหาแม่มึงไงไว้ควาย
เพลงมา
ตั้งใจก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยใกล้ตัวโปกด้วยไอ้เหี้ยเสียโปกปุ๊บเอาของในตู้ไปขายกูดูทรงละ
เพลงมา
เรื่องต่อรออะไรอะ
ฮัลโหลพี่มีคุยหน่อยไหมเนี่ยพี่
เอางี้คนดูเดี๋ยวผมเปิดแบบว่า
ไม่ไรไม่ไรเลย
เผื่อใครอยากตัดย้อนหลังนะครับเผื่อใครอยากตัดย้อนหลังนะเดี๋ยวผมเปิดแบบว่าไม่การแบบว่าย้อนหลังได้ยินเพลงนะคนดูเดี๋ยวผมเปิดให้นะคนดูแบบย้อนหลังได้ยินเพลงด้วยนะเอาเดี๋ยวผมเปิดให้อันนี้รอบนี้แบบว่าเป็นพิเศษสำหรับเพลงนี้เลยลิขสิทธิ์ก็ไม่กลัวตอนนี้
เขาอยู่ในใจฉัน
ใครเป็นไรอ่ะ
มันจะบุญไปทำพี่แล้วฟังไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยพอมันขึ้นว่าไรลักได้ซื้อบ้านนี่ปุ๊บมึงพูดเลยนะว่าไรลักไม่ไรบ้านพร้อมกันนะ
โอเค
มีผู้ปะวะ
เห็นปะ
เออมีผู้ไหมวะ
ไม่
อะไรเดี๋ยวก็ชิบหายเหมือนตอนที่แล้วหรอก
ตายหมด
รู้เรื่องนะรู้เรื่องนะพร้อมกันนะเพื่อนพอชื่อขึ้นปุ๊บ
อ๋อเหรอไม่
เอายังมันจะพูดได้
ไม่ไปนะ
มีคนนับมีคนนับให้พี่บัง
นะพอข้างบนขึ้นปุ๊บมึงก็พูดพร้อมกันเลย
โอเค
นายกขอพูดหน่อยครับพี่
สวยมาแล้ว
ไป
แกดุม
รอ
มา
เพื่อนเรา
เพื่อนเรามา
รอ
2 นาทีโอเคเพื่อนเรายังไม่มาเลยนนขวามือเฮเกียติมรอได้รับบ้านนะ
ขอติ๊กเกอร์หน่อย
ขอติ๊กเกอร์หน่อยเว้ยแฮชแท็กใครที่ stream อยู่นะครับติ๊กเกอร์สีชมพูไร้รักไม่ไร้บ้านแฮชแท็กไปลุย
นายกครับขอพูดนะครับอ้าวเดี๋ยวแคปเพื่อที่ฮะ
ขอพร้อมกันลั่นๆนะ
ฮัลโหลยังไม่ถึงเลย
นายกครับต้องคืนของไหม
ใครกดอะไรอีกแล้ว
มายืนก่อนมายืนมาอยู่ก่อนมายืนทำเฟรมหน่อย
เนี่ยเมื่อกี้เขา
ปาโมก
หรือว่านักข่าวอ่ะ
นายก
อีหมอไม่ได้นี่หว่า
ไอ้ตายผมมอบรู้จักเปล่า
ไม่ไล่บาทไล่รักไม่ไล่บาท
พูดอะไรพี่
สาม
เอ้ยเอาใหม่
สอง
ไม่ไรบ้านนะ
ไม่ไล่บาท
ไรรักไม่ไรบ้าน
สี่
ยิงด้วยยิงขึ้นฟ้าด้วย
สอง
เฮ้ย
หนึ่ง
เอายัง ไล่หลังไม่ไหลบ้านเลย
ไรรักไม่ไรบ้าน
เฮ้ยพอแล้วเฮ้ยกระสุนแดงเฮ้ยกระสุนแดงพอแล้ว กระสุนแพงไอ้เหี้ย
แทงกันเลย
ได้รักไม่ไรบ้านแต่เบอร์ไม่อยู่บ้าน
ตัวไหนมันยิงกูไอ้เหี้ย
ออกเลยไหมต้องคืนของก่อนไหม
นายกอะ
นายกก็
ทำไมอะ
ไอ้รักมาในบ้านแต่เบอร์อยู่กรุงเทพแต่ไม่นอนบ้าน
นายกไม่อยู่
มึงเรียกเขาลงมาไหมไอ้
โดนแทงกันเลย
ไอ้เบิร์ดเรื่องจริงปะเนี่ยเพื่อน
พอตายได้วะ
แก้แผนกูแก้ผ้าเป็นคุยอะไรปะ
เออ
ไอเบอร์นอนไอเบอร์ไม่นอนบ้านไม่เท่าไหร่แต่บอกที่บ้านว่านอนบ้านกู
โอ้โห
บอกที่บ้านนอนบ้านพี่อุ้ยโอ้โห
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงนะ
ขออนุญาตฟ้องแม่
บอกที่บ้านนอนบ้านพี่อุ้ยโอ้พี่อุ้ยรับจบ
ใจเย็นหน่อยเพื่อน
เอาเปื่อยเลยเหรอ
รู้ว่าดีใจแต่กระสุนแพงเพื่อนเมื่อกี้ยิงออกไปได้หลายแสนเมื่อกี้
ไม่แต่หลงกลับไปฟาร์มเหมือนเดิมนะ
ไม่แล้วยังไงเราต้องไปคืนของก่อนไหม
รอพี่
ฮัลโหลต้องรอนายกถ่ายรูปก่อนเปล่า
โอ้โห
แต่เขาจะสัมภาษณ์
เขาสัมภาษณ์รอ
อย่าลืมพูดด้วยนะ
จีเกมมิ่งนี่ทำพิษหลายรอบแล้วนะบอกว่าคุณโอดีซิตไอ้เหี้ย
โอดีซี
นายกมาแล้ว
มาแล้ว
นายก
นายกขอคุยก่อนนายก
แกนเทียก็ซื้อแล้วนี่
ครับ
รอแป๊บหนึ่งครับ
เมาเทนแหลงตรงไหนวะ
ข่าวมานักข่าวมา
ไม่ผมจะถามว่า
นี่ไงไอ้บ้านผีไง
ที่คนเดียวไหมครับ หรือว่าออกได้
เขาน่าคุยนู่นอยู่
อะไรรุน
มันเรียวถาม
เห็นพี่อ้าปากพี่ไม่พูดเหรอ
อาปากเหี้ยไม่ได้อาปากเลยยังไม่กดพูดเลย
พี่เนี่ยปากพี่ขยับ
ผีอะไอ้บังไหนวะ
วันนี้พวกมึงดีใจวันนี้ใช่ไหม
เออบ้านเร็วไทม์อะ
ถึงเวลาทำ
พูดค้างอะ
หาอะไรทำแล้ว
ถึงเวลา
ผมส่งตรงเวลาตลอด
คุณนึกถึงแมวตัวขาวเลยอะ
มีถ่านขายนะ มีใครไม่มีถ่านส่งเปล่าขายนะ
เอา
ไม้ค้างเออ
ซื้อ
เฮ้ยเบาๆหน่อยอย่าเพิ่งช็อตติ้ง
หวยหน้าเหี้ยโกไม้ค้างอีก
อะไรไม่ได้ค้าง
ไม้กู
มึงวิ่งขึ้นรถดิ
ว่าไงเขาว่าไง
ไม่ต้องคืนออกได้เลยถ้าเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยว
รอนักข่าวมารอนักข่าวเดี๋ยวสัมภาษณ์
เฮ้ยเรื่องยิงกูได้แล้วโอ้
ไอฟิล์มซื้อถ่านหน่อย500
อำนาจ
เอายี่ห้อ
500อันไง
สนิทเหรอ
คืออะไรวะ
500อันไงถ่านไอ้มึงบอกมีขาย
ได้ใช่ปะมี2,000อ่ะ
จอง500จอง500นะ
มึงเข้ามาก่อนดุกหรือเข้ามาหลายดุก
เมื่อกี้ผู้ยิงกันกี่แม็กก็หาผ่านคุณไป
พี่จิมไม่หลายรอบไปตัดเป็นไรวะฮะ
ไม่กลัวกระสุนพี่
ที่อะไรฮะ
เพื่อ
เฮ้ยมาไกลกันจัดเลยคนดูเนาะไอ้เหี้ย
ซื้อ60ไปเหรอ
ถ่ายรูปลงทวิตได้ปะวะเพื่อน
นึกว่าซื้อ90
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
แสดงว่าเขาเอาตัวรอดไปก่อนแล้วนะ
พี่ครับ
ชุบกูซี่
ขอรวมกันหน่อยครับจะถ่าย
เขาจะสัมภาษณ์
ขอบคุณครับขอบคุณครับนายกมาเอ้ยรวมถ่ายรูปถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาหน่อยถ่ายรูปมาหน่อยเร็ว
ไรรักฟิลไลท์โฮมพี่
เสียงเหมือนเต็งเลย
ครับไม้แผงหน้า
เอโตเอโตกด
ไม้แผงหน้าไม้แผงหน้า
ไอ้ยอย่าถือไม้คนนี้ปืนถือปืนนะไม้มันไม้ไม่แพงอ่ะ
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยโก้ไอ้โก้
เฮ้ยเอ้ยรู้แล้วฟิวเฮ้ย
ใครถือปืนควักมีดออกมาจ่อเลย
ใครมีปืนมึงเอามึงยืนข้างหน้า
ใครถือปืนไปแถวหน้าใครถือปืนไปแถวหน้าเลยมา
ใครมีปืนแถวหน้าดิมา
ไอ้มึงก็เปิดปืนหนึ่งมากี่กระบอกอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็รู้หมดมีกี่กระบอก
โอ้โห
เขาจะได้รู้ไง
เขาชอบบอกพวกมึงปืน
ตัวถือไม้ดิ
เขาจะชอบบอกว่าเราเล่นปืนเกินไง
แล้วมึงจะหายเขานับทำบ้า
ปืนหนึ่งมาไหมอ่ะ
ว่ายอะไรปืนห้าครับ
แล้วผมโดนคนแก่ล้อมรอบ
ปืนน้อยแต่ร้อยเปอร์
เราหยบไปไหม
แถวนี้น่าจะประมาณ
พี่ขอโชว์หน่อยนะ
200ได้แถวเนี้ย
ไอ้แบ็คมึงยิงข้างหลังกูดิแบ็คบังเบงบัตรอะ
สวยสวย
ที่ support ขอบคุณนะครับ มันมาถึงจุดนี้ไม่ได้เลยคนดูจริงนะถ้าไม่มีคนดูทุกคนจริงนะคนดูขอบคุณ
เอาแล้วตากล้องไปไหน
แบ็คแบ็คหัวแดง
จากใจคนดูขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับตอนนี้พวกเรามีบ้านแล้วคนดู
ข่าวเขารอปิดหลัง
รอดูก้าวต่อไป
ไม่แล้วไอพีเหมือนแบบ
ฮัลโหลอีเน็ตเอาหล่อเลยเหรออีเน็ตเอาหล่อเลยเหรอ อีเน็ตเอาหล่อเลยเหรอ
รอดูว่าจะเป็นยังไงนะคนดูนะรอดูครับขอบคุณมากๆครับ
เดี๋ยวรอนักข่าวมานะครับพี่
นะครับอันนี้ถ่ายรูปยังครับถ่ายรูปยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณครับ
เก็บปืนก่อนเดี๋ยวเขานับ
ทำไมเอาจังครับเนี่ยคนเนี้ย
อะไรครับสวัสดีครับพี่มาดว่าไงครับผม
ไม่ใช่ครับพี่
ไม่ไปเอาตรงนู้นเลยอ่ะตรงนู้นอ่ะ
ไม่เอาครับมันไม่ชอบครับพี่ไม่ชอบเท่าไหร่ครับบ้านมันอาถรรพ์พี่ตรงนั้นครับ
เคยอยู่แล้วด้วยโบเคยอยู่แล้ว
เคยอยู่แล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ประวัติไม่ค่อยดีพี่ใช่ไหมเอ็ดดี้เพื่อน
ใช่ครับเพื่อนอยู่สองแก๊งไปสองเลยครับ
อันนี้ผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ได้ครับได้ครับ
แก๊งไหนจะไม่ได้บ้านครับเนี่ย
โอ้ยไม่
สวัสดีค่ะไลลา
ตอบ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะคะ
ได้ครับ ถ่ายรูปเหรอลงทวิตหรือเปล่า
ด้านหลังสองคนเหมือน ABC หยอดบ้านเลยอ๋อ
ควักปืนหน่อย
พกปืนมาพกปืนมาหน่อย
ถือปืนหน่อย
โอ้ยอยากมีบ้างเว้ย
น้อยน้อย
ปืนตีหมดเลย
โอ้
จะมีใคร
เร็วเร็ว
บ้า
ไม่รู้น่ะมันถ่ายป่ะ
ไอ้
ยิงคนถ่ายยิงคนถ่าย
ไม่รู้พวกของ
ไอ้เยอะไป
อะไรปืนห้า
เบาหน่อยน้องโยเบาหน่อยน้องไอเขา
เยี่ยปืนตีหมดเลย
8 10 12
เตรียมยิงคนถ่ายแล้วทุกคน
โอเคค่ะ
17กระบอกเหรอ
ขอสัมภาษณ์หัวหน้าแก๊งหน่อยค่ะ
ชาลีครับเดี๋ยวให้ชาลี
โกลี
โกลีโกลี
โกลีเลยครับ
โกลีครับ
ตรงนี้หน่อยค่ะ
กดลีเลยครับผมกดลีเลยครับ
เมื่อกี้บัตรเดินมาใหม่อ่ะ
หล่อจัดอะพี่โก
ครับ คุณเจน
อุ้ยอินอ่ะ
อินทุกคนแล้วนะพวกมึงไงเฮียไอ้เฮีย
ขนมตัวหอม
โอเคค่ะ นั้นถามก่อนเลยค่ะ ความรู้สึกเราหลังจากได้บ้านแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีครับแล้วก็ภูมิใจในตัวเพื่อนๆครับแค่นั้นเลย
เอารอดตลอดเลย
แล้วเหตุผลที่เราเลือกบ้านหลังนี้นะคะ เพราะอะไรคะ
มันสะดวกในเมืองครับ ไม่ว่าจะทำงานต่างๆ แล้วก็เคยมีความทรงจำดีๆกับบ้านหลังนี้ด้วยครับ
ติดโป๊กเกอร์ถ้าอย่างนั้นฮะมีใครติดโป๊กเกอร์เหรอคะ โอเคค่ะคำถามสุดท้ายค่ะ
ครับ
หลังจากได้บ้านแล้วค่ะ แก๊งไหนเป็นแก๊งแรกที่เราอยากจิ้มคะ
แก๊งตัวเองครับตอนนี้ต้องไปฟาร์มเพิ่มเลยครับเพราะว่าเอาของมาเล่นชิงบ้านหมดแล้วครับตอนนี้ ไม่มียังไม่มีแก๊งในใจเลยครับ ให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าครับ
อ๋อเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ
ใช่ครับ
แล้วอนาคตนี่จะไวขึ้นกว่าเดิมอีกไหมคะ จากที่สัมภาษณ์ไปคราวที่แล้ว
ยังคงเป็นอันไกลอยู่ครับ เพราะว่าไม่ได้มีปัญหาแก๊งไหนในเมืองเลยครับ เป็นแบบว่าแก๊งพี่แก๊งน้องหมดเลยครับผม
แต่เจนได้ข่าวมามันไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ เนี่ย
ข่าววงไหนครับเนี่ยผมไม่เห็นไปเคยไปโกรธเกลียดใครเลยครับผม
เป็นวงในเหมือนกันนะคะ เหมือนเขาจ้องจะจิ้มไรลักษณ์อยู่เหมือนกันนะเขาบอกว่าในการชิงบ้านครั้งนี้ค่ะไรลักษณ์ทำผลงานดีเกิน
ถ้าเขาอยากจิ้มให้เขามาจิ้มครับเพราะผมไม่ได้อยากไปจิ้มใครครับ
ก็คือถ้าเกิดเขามาจิ้มนี่เราพร้อมไหม
ต้องดูเรื่องครับผมไม่แต่จริงก็ยังไม่อยากเล่นครับเพราะว่าของน้อยอยู่
โอเคค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ มีคำพูดอะไรอยากจะฝากบอกแก๊งที่ยังไม่ได้บ้านไหมคะ
สู้ๆนะครับไรลักไม่ไรบ้านครับ
เย้
จ้า
หล่อ
โอเคเรียบร้อยค่ะ
หล่อครับนายเลียว
มันคือแผนของพี่
ครับขอบคุณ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 ครับ
ครับหมูแว่น
อินอ่ะอินอ่ะอิน
อินอ่ะอินอ่ะอินอ่ะ
อินอ่ะ
ครับนายเลียวอินอ่ะเลียว
อินมาอ้วนอะไรอินอะไรอินอะไรกันเพื่อน
หล่อ ICOC โคตรหล่อ
รู้
จริงไม่ได้ไม่ได้เอาพี่บัตรไป
สันชายสันชายคนหล่อ
ไม่ออกตรงนี้เหรอ
ไม่รู้เราต้องขับเลนเอา
เราต้องออกตรงนี้หรือว่ากลับแลนด์
เราต้องรถไปเก็บ
น่าออกตรงนี้เลยป้ามันน่าคนละ
ออกเลย
ไม่เขา
ออกเลย
ฮัลโหล
ไม่เขาบอก
ไม่แต่รถเขามันจะเกะกะเขาแม้ตรงเนี้ยไม่
น้ำมันหาย
เออไอเอทีไอโกไอทีนายเรียกนายกมาเลย
อะไรนะเพื่อน
ไอโกคนเดียวไอโกคนเดียวพอ
เนี่ยมาแล้วนะ
ไม่ไอ้เผาเกะกะเขาแล้วใครจะมา
ทีเรียกนายกมาถามเลยว่าออกตรงนี้เลยไหมหรือต้องขับไปเก็บแลนด์
เออถามดิจะได้ออกเลย
เอ้ารู้แหละ
บอกโกลุงกดไม่
คีย์บอร์ดค้าง
แหลมตลอด
คีย์บอร์ดค้าง
คีย์บอร์ดค้างพ่อ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วคีย์บอร์ดค้าง
ฮัลโหลเหมือนไม่รู้ว่าตอนแหลอะไรต่อคีย์บอร์ดค้าง
ตอแหลแบบหน้าตบปาก
ตอนแหลมัน
มันขึ้น LOS สีแดง
พี่บัตรจะถามเลยครับพี่ว่าไงครับผม
ตอนเน็ตโทรศัพท์เข้ามาแล้วเนี่ย
อ๋อบอกว่าคิดว่าตอนเนี้ย
โมเด็มไงมันจะมี
จะไม่ได้บ้านตอนเนี้ย
เห็นปะ มันจะขึ้นกระพริบอ่ะเออ
ไม่รู้เลยพี่ถ้า
มันมาแก้พรุ่งนี้ 3 โมง
ที่มองก็อาจจะเป็น
สายสัญญาณ
เออ
ตอนนี้มันเหลือหลังไหนบ้างพี่ตอนเนี้ยผมไม่แน่ใจ
ผมก็เลยใช้
เหลือบ้านในประเทศเหลือบ้านในประเทศใช่ไหม180 160 ล้านแล้วก็บ้าน
ก็เนี่ย normal
บ้านริมเลบ้านซิกซิกเก่าใช่ไหมที่ MD
MD ได้บ้านไหมอ่ะ คือตอนเนี้ยในโลกโซเชียลเนี่ยไล RR เท่ากับไรลัก NMD เท่ากับไร้บ้านอ่ะเขา
อันนี้ไม่รู้เลยครับไม่ขอเป็น no comment แล้วนะครับเพราะว่าแต่ผมมองว่า MD ก็
NMD น่าจะได้ถูกไหม
น่าจะได้น่าจะได้ครับน่าจะได้ไม่น่าพลาดครับไม่น่าพลาด
แต่เราก็ปักตัวไหนเหมือนกัน ครับเก่งมากเก่งมากครับทุกคน
ครับพี่ครับ
ไม่ถามเรื่องรถเหรอ
เอาเฮ้ยพี่หมัดพี่มาหนึ่งพี่ลืมโอ้โหไปซะไวเลยพูดด่ากูปุ๊บไปปั๊บเลยเมื่อกี้อะไรนะเอ้ยสรุปเรื่องรถนี่คือจอดไปนี่ได้เลยป่ะพี่
จอดไปเลยจอดไปเลยจอดไปเลย
เพราะไงบ้านเรา
จอดไปเลยเดี๋ยวลบเองจอดไปเลยครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
บ้านตม
ออกเลยออกเลย
เจอกันในเมืองพี่เจอกันในเมืองเจอกันในเมือง
เจอกันในเมือง
ลุ้น
ยอดสุดยอด
ลุ้นในวัดนะใครใส่ชุดโฮปนะโดนกูหมดนะ
โอ้โหแม่งขู่ซะ ไอ้เหี้ย ไหนขออนุญาตดูน้องหมึกหน่อยสิน้องหมึกเครียดหรือเปล่า เฮ้ยจบละพวกเรา เฮ้ยมีบ้านแล้วเหี้ยคุยกดดันตั้งนานไอ้เหี้ย พอได้แล้วก็แบบ สบายใจนะเพราะว่าพุทธศักราชนี้แก๊งกูมาแรงสัตว์ไง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลลักษณ์2024 โก๋ลี บีโบสดุกกี้ ไป ขอสติกเกอร์สีชมพูอีกครั้งคนดูมา ว่าไงโตน้อง
ฮัลโหลพี่โกด react ไหม
อะไรนะ
ดูพวก MD DM เห็นไหม
เข้าเมืองแล้วไปดูก็ได้ไม่เป็นไรมันไม่เกี่ยวกันเข้าเมืองไปยืนในเมืองกัน
โอเค
ขอบคุณคนดูทุกคนจริงๆนะขอบคุณมากๆนะขอบคุณที่ support นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณคนดูทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับ ไร้รักไม่ไร้บ้านเว้ยปีนี้สัตว์ สมัยนี้เขาว่ากันที่ความสำเร็จคนดูถูกปะล่ะ ได้เวลาพาสาวนัวบ้าน เอ้ย ลืม ตัวเท่านี้ครับคนดู บ้านสีชมพูของเรา ใครจะ donate เงินแก๊งเขาดูอะ ไหนพูดเรื่องไหนพูดเรื่องนี้แล้วอะคนดูไว้แป๊บนึง ใครอยาก donate เงินแก๊งนะครับสวัสดีคนดู900คนเลยนะครับผมใครที่ชื่นชอบตัวไรลักษณ์ชื่นชอบในตัวผมชื่นชอบในตัวไรลักษณ์ชื่นชอบในตัวแก๊งผม แก๊งพวกเราครอบครัวนี้ฝาก donate กาชาแก๊งเป็นแรงใจให้กันนะคนดู กาชาวาเลนไทน์คริสต์มาสนี้จะได้มีของเล่นจะได้มีของเหลือๆเล่นๆจะได้แบบว่าเผื่อได้ตีกับแก๊งไหนคนดูจะได้แบบว่าถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการ support พวกผมด้วย ขอบคุณคนดูล่วงหน้าขอบคุณจริงนะครับขอบคุณนะครับฝาก support เป็นกำลังใจกันด้วยนะคนดูครับนี่ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ QR code อยู่ที่หน้าจอผมเลยครับหรือว่าสตรีมเมอร์ทุกคนของไรลักษณ์ QR code มีหมดครับคนดู โอเคไหมคนดูไป ฝากติดตามนะครับ
คันให้หน่อยได้ไหมอ่ะจะไป
ดูบ้านเปล่า
เบลล่า
ฮะรถมึงก็ไม่มีมึงจะสั่นหาจะ
ไปเพื่อนไปจองห้องนอนเพื่อนไม่อยากเดินเยอะเดี๋ยวจองห้องล่างปาร์ตี้จะได้อยู่ข้างล่างได้
ไอ้บางจะไปหาห้องนัวก่อน
ไอ้โกมีอะไรจะคุยกับเพื่อนไหมเนี่ย
ไม่อยากคุยเรื่องอะไรอะ
เรื่องหลังแผนบ้านเก็บอะไรหรืออะไรเงี้ย
กูบอกไปแล้วไงคุยไปเมื่อวานแล้วไง
โอเคงั้นแยกถูกไหมก็เสร็จแล้วถูกปะ
แยก
โกไปดิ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 
ป่า
กูไปเปิดไปเบียร์มา
คุยแล้ว
แกเบิกรถแรกให้หน่อยดิไปเบลล่างอ่ะ
ตรงเบียร์ไม่เพื่อน
ต้องไปพาวดิรถอะยังไม่ได้พาว
ไม่เบียร์ไม่เอาคันนี้
เอาคันนี้แหละ
ไม่จอดเก็บเอาอีช้างกูไปเอาอีช้างกูไป
โอ้
ยช้างนั่งหก
เอาไหมเนี่ยนีออน
แต่ใครจะนั่ง
เอาดิพี่
ไม่นั่ง
โอเคแป๊บนึง
ไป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 ช้างนั่งหกไป
พี่เดี๋ยวให้โอนก็ได้โอน
ได้
โอนเลยก็ได้มา
เอา
เดี๋ยวไปขายแล้วไอ้เหี้ยนีออนอะ
เห็นปะ
แล้วรถพี่มารีเขาล่ะ
แป๊บนึงจะซื้อบัตร
อันนั้นเอาซื้อบัตรเดี๋ยวพี่ไปซื้อก่อนมาเจอบ้านไปเจอบ้านเจอบ้านเจอบ้าน
โอเค
เจ็ด
เย้เจอบ้านอิชิบันดีภูท
เอสเอส ขึ้นมาขึ้นมา
เอาอีช้างกูไปลุย
เราสภาได้ป่ะ
ถูกอีช้างเพื่อนเรียกมันอีช้างอีช้างเพื่อน
ทำไมเรียกอีช้างวะ
อีช้างสีชมพูไงอีชบาแก้วชบาแก้วเพื่อน
อ๋อชบาแก้ว
สองข้าง
รถตัวเมียรถตัวเมียเพื่อน
โชว์เหินหน่อยเห็นว่าบางมีเหินใหม่เดี๋ยวบางเหินได้ดูหน่อยดิ
อย่าเลยเพื่อนอย่าเลยไม่ดีหรอก
เดี๋ยวเบรกบุ๊กก่อน
บ้านสีชมพูสาวสาวชอบด้วย
สวย แล้วพี่มารีรถ
สายโป๊กเกอร์ถูกใจใหญ่เฮียเสียโป๊กเกอร์มาแวะเข้าบ้านแวะตู้ขายของ
โกจับแน่นโกจับแน่น
ออกไปต่อ
มันโดดเนินเพื่อน ไอ้โกดเท่นะ
ถ้าอยู่ในเมืองนี้ถ้าอยู่ในเมืองนี้ก็รวมบ้านถ่ายรูปได้รวมบ้านถ่ายรูปปะล่ะ
เราได้รูปไปแล้วนี่ที่นู่นอ่ะ
อ้าวถ่ายในทวิตดิทำไมบ้านเราตอนเนี้ยทำไมในเมืองอ่ะ
เออถูก
ขออนุญาตเก็บสวยคนเล่นโป๊กเกอร์นะ
เอาเลยเพื่อนใครจะเก็บก็เก็บเดี๋ยวรุ่นใหญ่กันเลยอ่ะ ไม่เอาเลยกูไม่เกี่ยวอ่ะ
มึงก็ขายข้าวเนี่ยเฮียเดี๋ยวก็รวย คนโป๊กเกอร์แดกข้าวที่ขาย
แต่มึงเป็นสำนักงานฟู้ดแพนด้าไงเขาก็ต้อง
แต่ขายข้าวรวยจริงนะกูบอกเลยนะ
เอาดิ ขายข้าวโตโป๊กรวยจริงนะ
อ๋อไอ้บางมันมีเหินในโตลงไปบ้านกู
ถูกแต่ยาวคันนี้เหินในโตเลยเพื่อนอย่าเลย
ลองดูหน่อยลองดูหน่อยมันจะ
เนี่ยตรงไปเลยเนี่ยตรงเลย
เฮ้ย
ไหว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 เอ้ย
ไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่น
แน่นนะจับแน่นนะ
กลับรถอยู่ข้างหลังไหมอ๋อข้างหน้ามี
ปกติมีทางเข้าอย่างนี้ได้แน่ๆเข้าอย่างนี้แหละ
อย่าเลยเพื่อน
เอาอย่างให้กูเห็นว่างๆแบบมึงไปแบบตั้งด่านทางเข้าโป๊กเกอร์เฮีย
เออ
ไม่เดี๋ยวกูจะขายนี่นะขายข้าวหาคนหาขายข้าวทำธุรกิจฟู้ดแพนด้าดีกว่ากู
สวย เข้าบ้านเลยเพื่อน2023พวกกูลงสนามเลย
ฮะ
เจ๊ในบ้านใครจองนะ
พี่ดมพี่ดมพี่ดม
โอ้แจ๋วอยู่นะ
แจ๋ว
บ้านสวยนะบ้านสวยนะ
บ้านสวยนะ
อะไรเข้าไปดูบ้านน้องเขายังไม่เปิดใช้เลย
ฮัลโหล
ใช่เหรอแล้วพี่เขาไปอ่ะ
เฮ้ยฮะ
เข้าไปดูบ้าน
แล้วพาพี่ไปเรียมอะไรที่บ้านเนี่ยพี่โดมเฮ้ย
เข้าไปทำในห้องน้ำอ่ะ
เออ ทำไมก็
อะไรอันนี้ห้อง
บ้านใหม่อ่ะน้อง
ห้องน้ำ
เจอบ้านใหม่
ห้องน้ำเหรอ ไอ้โกไปเยี่ยมดิโกเยี่ยมดิ มานี่มา
อะไรมันมีท่าด้วยเหรอจ๊ะ
นี่
เฮ้ยพวกมึงไม่ใช่คนแรกนะข้างในนั้นนะบอกไว้ก่อน
เอ้ยเอาอีกแล้ว
พี่โดมเขาจองไว้แล้วเมื่อกี้นะ
พวกมึงไม่ใช่คนแรกนะไม่ใช่คู่แรกนะกูเรียบร้อยละ
อ้าวฮะ
ไปพูดอย่างนั้นนะ
พี่โดมพี่ นี่เฮียเหมือนกันนะ
เออ
ไปเก็บด้วยมีอะไร
เนี่ยไอ้บัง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 มานี่บังมานี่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 ก่อนบังมานี่ก่อนชั้นล่างก่อนมาดูภาพเดี๋ยวพวกเรานั่งเนี่ย แล้วเรียกสาวๆมาแบบ
นั่งหน่อยนะเอ้ย
สาวๆมาบำเรออะไรอย่างเงี้ยเพื่อน
นั่งหน่อยนั่งหน่อย
คนแรกแค่นั้นแหละ กูเจิม
เซท่าเอ้ย
โอ้ยยิ่งเหมือนกับที่เราเลยว่ะ
อันนี้ตู้เลยปะ นี่ตู้เลยเนี่ย ตู้แกง
เย็ดโล
ฮัลโหลพี่หาสาวมาขึ้นบ้านใหม่เร็ว
เออหาสาวขึ้นบ้านใหม่ยังอ่ะน้องไอ้เหี้ยดูโซฟาโซฟาดิโซฟาที่พร้อมลั่นจัดอ่ะ เออเหี้ย
อ๋อ
กูไม่รู้นะเมียใครพาเมียเข้าบ้านพลาดมาผ่านหน้ากูท้องนะกูบอกก่อนนะ
ผูกแค่ผ่านนะ
ผ่านกูเอาเลยอ่ะกูลากเข้าบ้านเลยอ่ะกูบอกก่อนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ใครพาเมียใครพาเมียใครมาบ้านอ่ะยืนเหม่อยืนเหม่ออยู่อ่ะกูบอกให้นะห้องนอนว่างอ่ะไอ้เหี้ย
สวยแซมแรมอ่ะ
กูแซมแรมหมดอ่ะกูเซิร์งพังอ่ะไอ้เหี้ยกูโดนแคร์ด้วยไอ้เหี้ย
กูว่าบ้านนี้น่าจะมีคนที่อยู่บ่อยๆแต่ก็น่าจะมีใจบวยมั้งที่อยู่บ่อย
ๆโอ้โหเยื่อลงแขก
ฮะ
โทษทีเพื่อน ไอ้เบิร์ดไม่อยู่ไม่ได้ลงแขกได้เอ้ย ดูข้างบนหน่อยอุ้ยสำรวจบ้านอุ้ยวิวโคตรดีอ่ะ
วิวเล
วิวเลยอ่ะเฮีย วิวดีจัดอ่ะเฮีย วู้ฮู้ ไอ้เหี้ยวิวโคตรดีอ่ะเพื่อน
ไม่ดีจริง
ทับสโมก
ทับสโมกไอ้ฟาว ไอ้ฟาว กากินังเคยมีบ้านปะ
บ้านกากินังตรงนู้นไง
ตรงไหนหรอ
ผมมาไม่ทัน
ที่วัดนั่นมันที่วัดเนี่ยน้องที่นี่เคยมีบ้านปะสรุป
ไม่มีครับ
ไม่แต่กูพาแต่กูพามึงไปบ้านนะ
เจ้าโอ้โห
ใช่ ก็วงเก้าอี้เต็มไปหมด
เฮ้ยใครถุยแล้ว
โอ้ยจะเฟี้ยวอ่ะ
โอ้โหไอ้
โอ้ smoking ตรงนี้จุด smoking
ไอ้เหี้ยบ้านโคตรใหญ่อะไอ้หม่ำบ้านโคตรใหญ่อะ
แม่งมีรู้ทางกันอะ
ไอ้เหี้ยมึงดูดิลมเลไอ้หม่ำลมเลอะเพื่อนมีที่ดูบุหรี่ด้วยยืนดูดหรี่จิตหรี่เลยแน่เลยดิ
ไอ้โก้ข้างบนโก้ข้างบนเฟี้ยวกว่าโก้
ข้างบนเฟี้ยวกว่าอีกเหรอเฮ้ย
ถึงแม้จะดูไปแล้วนะบางทีแต่ว่าแบบเวลาเราเป็นรู้สึกมันเป็นบ้านเราเรารู้สึกว่าตื่นเต้น
ไอ้หม่ำดูไอ้ฟาวยืนดูบุหรี่คนเดียวมึงดูดิ
เย็นเย็นคนติดอ่ะ
เออติดไฟน้อง
เฮ้ยเตียงยับหน่อยอย่าเพิ่งว่านะกูยังไม่ได้จัด
เดี๋ยวออกแกงแล้วน้องอย่าไปยืนยืนนะ
ตีแย่งว่าตีแย่งบ้านฮิโรชิโอ้ย
เย้
เย้
ชิวนะก่อ
เย้
อยู่นี่ดีจัดอยู่นี่ดีจัด
ไอ้เหี้ย
ไอ้บางวิวนี้แหละที่มึงบวชแล้วเพื่อนๆไปแบบไป meeting กันอ่ะ
ไปจริงนะกูบอกก่อน
แรงจัด
โอ้งอม
งอมจริงนะเพื่อนไม่อยากไปกันเนี่ยบางบอกแม่เนี่ยต้นกุมภาไม่ได้หรอสัก5 6 7อะไรเงี้ยมีเวลาตั้งเดือนนึงไอ้เหี้ย
5 6 7เหรอ
เอออะไรช่วงนั้นน่ะ
มึงก็ไปลองดูวันมาก่อนนะว่าแบบวันไหนว่างกันเยอะอ่ะ
ได้เพื่อน
พี่มันกระโดดน้ำได้ไหมขออนุญาตโดดน้ำแป๊บ
เดี๋ยว
ลองดูอยากดูอยากเห็นเหมือนกัน
เอออยากเห็นเหมือนกัน
เดี๋ยว
สวยไปที
ลองหน่อยลองหน่อยลองหน่อย
เออนั่นแหละเออโง่ชิบหายเลยเหี้ย
แต่มันมีน้ำจริงนะเนี่ยขวามือเนี่ยมันเป็นท่อ
มา
มีคนตายเหรอ
ตายรอยเหี้ยเลย
บ้านเรา
ที่ทำเพื่อเหี้ยอะไรอ่ะ
ที่ทำทำไมวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยพ่อมึงอ่ะ ขวยเอ้ยดีไม่ตายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้บ้าเป็นไรอ่ะ ไอ้บ้าเหมือนกระเพกเลยเพื่อน
นี่หน่อยเพื่อนไอ้ที่ไม่นะที่กูทำอะไร
ไอ้เหี้ย ไอ้บางจากเหนื่อยไปเยอะไงเพื่อนหายเหนื่อยไหมเพื่อน หายเหนื่อยนะ
แต่บ้านสวยว่ะ
บ้านคนดีเพื่อนกูบอกแล้วไปดูวิวบงวิวเขาอะไรต้องเป็นบ้านริมเลเพื่อนถูกปะล่ะ
เฟี้ยวอ่ะ
สู่ชมพูริมเลเพื่อน
ริมเลแล้วลั่นกับเพื่อน
ไอ้บาง มึงไม่เรียกเพื่อนมาถ่ายรูปหน้าบ้านดิไปถ่ายรูปหน้าบ้านดิ ไปเรียกเพื่อนไปถ่ายรูปหน้าบ้านดิฝนตกอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยมาเอ้ยเรียกมาถ่ายรูปหน้าบ้านหน่อย
ไม่ถ่ายมาถ่ายรูปหน้าบ้านก่อน
หน้าบ้าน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 
มา
ผมกระเป๋าเฮ้ยโอ้โหล็อกรถด้วยเฮียควยงอมว่ะ
ใจเย็นน้อง โอ้ย
งอมจริงงอมจริงพี่งอมจริงงอมจริง เหมือนโดนโดรถเลยงอมว่ะ เอ้า
มา
ถ่ายรูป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 ข้างหน้าบ้านถ่ายรูปข้างหน้าบ้าน
มาเฮ้ย
แล้วเราไม่ครบเหรอ
เอาฝนตกนะ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวถ่ายเราแบบว่าเรา
เฮ้ย
ชุดเราเปียกโชคด้วยแบบว่าแรงกายและแรงใจไงพี่
โอ้เหงื่อเรา
ที่ฝั่งนู้น
สีโดน
เปื้อนฝนอ่ะ
ทำบุญขึ้นมาใหม่มาไหนเขาจะไปตักแกงมาเลยครับพี่เมงมาเลยครับ
ตักแกง
โก
ไม่เก็ตมึงรีบขึ้นเพื่ออะไรวะ
ไม่ใช่กูมันเป็นเพราะอีพีคนั่นน่ะ
เอ้า
กูขึ้นได้แล้วไม่คนอื่นขึ้นไม่ได้อ่ะ เนี่ยลงก็ไม่ได้เขาล็อกอยู่เนี่ย
เอ้ยอันนี้กูออกหารถแล้วออกหารถแล้วมาพี่ก็เปิดให้ได้เนี่ยที่เปิดรถมันยากเหลือเกินเนี่ย เฮ้ยใครขยับรถวะไอ้เหี้ย ควยเอส
ไปคันนี้นะ
โหกดรัวๆหน่อยพี่เออ
มายิงรัวมันยิงไม่ติดเลย
เฮ้ยมันอยากคืนกูมารถอ่ะ พี่มาถ่ายรูปมาถ่ายรูปก่อนมาไอ้เหี้ยช่างแม่งแล้วถ่ายรูปก่อนมา
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนพี่โก๋ลี
แอคเลยแอคแอคแอคเลยแอคเลยเดี๋ยวกูถ่ายให้แอคเลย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 
ยืนเหรอหรือนั่งเนี่ย
ยังไงก็ได้ครับ
จะบังก็ดิไอ้ฟาว
เขายืนแล้วกัน
เอสท่ามาเอส
แอคแอคแล้วบอกนะแอคแอคแอคกันหมดแล้วบอกนะพร้อมกด
เอสท่ามาเอส สวยสวยเกตสวย
เรียกเก็ตเลย ได้ยังได้ยังได้ยัง โทษลุง
ได้แล้วหรอมั้ง กูไม่รู้จะใช้ท่าอะไร
มาไม่ทัน เพื่อนถ่ายรูปมาไม่ทัน
เปียวนะ
สวยก่อเปียวนะ
ไรรักไม่ไรบ้านนะ
สวยพี่มาเอารถให้กูสักที
มา
ไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่เลข
เฮ้ยพี่ลงอ๋อไม่ได้รถคืนละว่าเลข1659พี่
โอเค
พี่ขับ
ส่งพี่ด้วย
ขับ
โอเค
ไอ้มามขับกับแลนเลยนะมามขับกับแลนนะ
ไปดิไปดิ
แม่กูเดี๋ยวกูกลับนีออนรถกู
โอเค
เอาอีเหี้ยมึงเข้ามาให้กูขึ้นรถก่อนสิโอ้โหแต่ละตัว